จะ กูดอาร์ตโนนนะ
พ่อจ๋าหนูหิวแล้วจ้ะพ่อ
ป๊าป๊าหนูอยากกินของเน่า
คุณพ่อครับผมหิวมากเลยครับคุณพ่อ
หิวมากเลยหนูจะกินหนูหิวค่ะป๊า
ผมหิวมากเลยครับผมหิวครับพ่อหิวมากเลยหิว
หิว
หิว
หิว เออคุณพ่อลูกสี่ใช่ไหมครับเนี่ย
lightkira channel
โอ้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 โหวันนี้มากันเต็มเลย เก้าคน
เอ้าไงฉันคนแรกสินะ
ใช่ครับคุณเอ่ออ้าวนะครับผมบัตรยังไม่หมดอายุนะครับอยู่ที่ชั้นสามห้องสี่นะครับอาชีพทนายความบอกครับในใบรายชื่อก็แจ้งมานะครับเนี่ยรหัสบัตรหนึ่งสองศูนย์ห้าสี่แปดศูนย์เก้าหกสามสี่เจ็ดเป๊ะทุกตัวอักษรโทรขึ้นถึงห้องก่อนถามก่อนว่าใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะฉันรับโสเลอยู่จ้าสามีฉันล่ะครับมาอยู่บ้านจ้ากลับมาแล้วบอกคะเฮ้ย กลับมาแล้วสิครับอาจสิเป็นตัวแท้นะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างล่ะไอ้หนูเมียฉันว่ายังไงบ้าง
อ๋อบอกว่าคุณไม่อยู่บ้านนะครับ
อ่าใช่ไหมล่ะเอกสารก็ถูกต้องหมดนะอย่างนั้นแล้วรบกวนมาเช็ดน้ำทั้งหน้าให้แน่เด้อ
เอายังล่ะครับคือมีน้ำยัง
พอดีลุงอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะว่าสิตดเนี่ยจักหน่อยมีตอนมาพร้อมแล้วมันเลอะนะ <laughs> ขอโทษเด้อหล่ะเด้อ
อ๋อตอนตอนเดี๋ยวผมสิแจ้งเขามาจัดการให้ครับบ่ต้องห่วงครับเขาไปเลยครับเฝ้าไปล่างดักนะเจ้าโชคดีครับโชคดี <laughs> สวัสดีตาลงเออสวัสดีจ้ะบัตรหนูบัตรบัตรลูกบัตรลูกอะอ๋อหนูลืมอ่ะอันนี้เอาไปเลยมีอะไรอีกเปล่าเออไม่มีใจเย็นหนูอนาตาชานะลูกนะอยู่ชั้นสองห้องสี่ ชั้นสองห้องสี่อ่าตรวจสอบรหัสบัตรหนึ่งสามสองหกเก้าแปดห้าสามสี่สี่หกสองเฮ้ยถูกต้องในใบรายชื่อก็มีนะเนี่ยโอ้ ยายหนูนี่ตัวแท้ปะนี่โทรขึ้นไปตรวจสอบจักหน่อยนะจ๊ะ อ่าไม่มีคนอยู่ถึงห้องเฮ้ย มันโตแท้ตัวนี่ไหมอ่าแล้วหน่อยตาลงทำไมต้องทำชักช้าขนาดนี้เลยไม่ทันใจวัยรุ่นอย่างหนูเลยพอดี พี่ตรวจสอบบนห้องแล้วนะไม่มีคนอยู่บนห้องเลยก็แง่นะสิใครจะมาอยู่ล่ะแม่หนูก็ไม่อยู่หนูก็เพิ่งกลับมาพี่จะบ้าหรือไงให้ผีอยู่หรือไง <laughs> เอออ่ะโอเคเชิญจ้ะ อย่างนั้นก็เปิดเข้าไปได้สองคนแล้วปะสองคนแล้วเปล่า เฮ้ยสวีดัสครับสวีดัสสวัสดีครับผมโอ้บิวแมนเฮ้ยบุรุษส่งนมอยู่ชั้นสามห้องสองอยู่คนเดียวซะด้วยคุณฟรานซิสรหัสบัตรสองสามห้าห้าหกเก้าสี่หนึ่งแปดเก้าเก้าห้าเฮ้ยนี่ก็บัตรของแท้ลักษณะที่แจ้งไว้ก็ถูกนะผมสั้นตาง่วงนอนอ่อนล้าจมูกอย่างยาวเลยเดแล้วก็ใส่หมวกในใบรายชื่อก็แจ้งมาพร้อมนะนี่
เมื่อไหร่จะเสร็จครับพี่สนใจนมเปรี้ยวปะครับ
เปรี้ยวครับเปรี้ยวเปรี้ยวนมเปรี้ยวของเรามีสารแลคโตบาซิลลัสถึง สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสอง ตัวป้าไผมานั่งนับครับเนี่ย <laughs> หลายคักแท้
นมเปรี้ยวของเราถ้ากินไปแล้วจะช่วย ให้ระบบขับขี่ยานพา
ขับถ่ายครับขับถ่าย
เอ่อนั่นแหละครับขับถ่าย
โอ้ยจะไหวไหมนี่ขอโทรเช็คเจ้าที่แป๊บนะรับนี่ยุ่งแล้วเนี่ย โอเซบ่มีไผอยู่
นี่คุณเจ้าหน้าที่ครับ
อ่ะครับปลาจังไดครับ
ผมว่าที่นี่ต้องมีการฆาตกรรมแน่เลยครับผมได้กลิ่นเหม็นเน่าแถวนี้
อ่ามาแมงกินศพครับมาหันกินของ <laughs> เพราะไงเอาครับผมแล้วขี่แตก
อ๋อ ขี้
เชิญครับพี่เชิญครับเมียนครับไอ้ <laughs> ขี่ <laughs> เอ้ยจะไม่ทันได้ล้างเลยเฮ้ยเดี๋ยวต้องให้พี่เขามาล้างกันเนี่ยแต่ต้องรอตัวที่มันเป็นไม่ใช่คนอ๋อนี่ไง
หวัดดีพ่อหนุ่ม
ชอนชัยมาอีกพี่ ไอ ดี การ์ดอะไรพี่อยู่ไหน
ไอดีเหรอมันคืออะไรนะ
เออมันคือนามบัตรนะพี่นามบัตรที่มีหน้าตามีชื่อมีรหัสครับพี่
เฮ้ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าต้องใช้
ว่าแต่ไอ้หนอนที่อยู่บนหน้านี่คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อไอ้เจ้าน้องสรพงษ์นี่เหรอ
โอ้ยมีซื้อพร้อมสรพงษ์
มันน่ารักใช่ไหมล่ะใครๆเขาก็มีกันไม่ใช่เหรอมันเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์นี่นะ
ใครเขาเลี้ยงกันครับต่อให้เขาเลี้ยงเขาก็ไม่เลี้ยงถึงหน้านะครับ
ไอ้คนข้างนอกนั้นฉันเห็นมีเป็นสิบตัวเต็มหน้าเลยนะ
ฮะฮะข้างนอกมีเป็นสิบแล้วป่ะครับอ้าวแสดงว่ามันมีตัวจ่อจะเข้ามาด้วยนี่ <laughs> พ่อครับหนูได้กินอาหารหนูอยากออกไปชอนชัยข้างนอกครับพ่อ
หิวแล้วลูกใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะได้ขึ้นบ้านแล้วนี่พ่อหนุ่มรีบๆปล่อยเข้าไปเถอะนะอัครเดชเริ่มหิวแล้ว
อะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ชื่อนี้ไม่ใช่เหรอครับพ่อครับไอ้กองข้างล่างนั้นมันอะไรอะหอมจังเลยอะครับพ่อ
เฮ้ยไอ้หนูนั่นมันกองขี้ใครก็ไม่รู้จะไปกินเลยพ่อมีอาหารชั้นดีเป็นศพใหม่ๆให้เจ้าได้ชอชัยนะลูกรอแป๊บ
จักสีว่าจังใดล่ะครับ เบิดคำสิพูดเลย
มันนานเกินไปแล้วนะไอ้หนุ่ม
นานเกินไปใช่ไหมครับงั้นก็โชคดีเลยพี่
เออว่ายังไงล่ะ
ไอ้ครับฮอดเวลาล่ะครับ
เออโอเซ่เลยเดี๋ยวสิไปนะ
อันเตรียมแนวอันถูพื้นมาพร้อมนะครับ
สวัสดีครับคุณแม็กครุยโอ้ยมีหอดหนอนเหรอทั้งหน้าตาหักแต่ครับซื้อหยังนี่นี่เหรอนี่ชื่อกรประภาน่ารักไหมล่ะ
โอ้ยเพื่อนไงนี่เปลี่ยนซื้อหนอนอีกแล้ว
กรประภาบอกครับโอ้ยขออนุญาตโบ๊ะเขาหนาทั้งเทือนะครับกรประภาบอกคือหนอนหนาหนอนมึงนี่นี่กระทืบกระทืบโอ้ยโซสีแล้วเนาะเอ้ามันหัวกระต่ายมันขึ้นเหม็นแล้ว โอ้ยขี่มาไหนนี่โอ้ มึงคือบ่บอกกูว่ามีขี่พ่อมาหามึงเอ้ยกูหากแตกเบิด
ขอโทษครับไอ้เริ่มบอก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณเอเลนอยนะครับผมบัตรก็มีสัญลักษณ์ถูกต้องหน้าตาก็ถูกนะไฝถูกข้างซะด้วยในบัตรบอกว่าอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องที่สี่นะครับชั้นหนึ่งห้องที่สี่นะคุณเอเลนอยมีไฟฝั่งนี้ถูกต้องนะตามรูปเลยในเอกสารก็แจ้งมาว่าจะกลับมานะครับเนี่ยเอเลนอยเอ๊ะน่าจะถูกต้องแล้วนะตรวจสอบรหัสบัตรสักหน่อย แปดสี่ห้าสาม สองสามศูนย์หนึ่ง สี่เก้าห้าหก ว้า ถูกต้องโทรขึ้นห้องจะข่าว สวัสดีค่ะฉันสิรินเว้าอยู่จ้าพี่สาวฉันบ่อยู่บ้านนะจ๊ะ น้องสาวคุณบอกว่าคุณบ่อยู่บ้านแสดงว่านี่น่าจะเป็นตัวจริงใช่ไหมครับเนี่ยทุกอย่างถูกต้องใช่ไหมคะเออใช่ครับถ้าจังสั้นแล้วฟ้าเปิดประตูให้เดียนหน่อยนะจ๊ะวันนี้ไปถ่ายแบบมาแสบขุมตามากเลยจ้ะแฟตมันแห้งผมเข้าใจครับอ๋อสมพอเรารับตายางมันแสบขุมตานี่เองครับโอ้เชิญครับเชิญเลยเชิญเลย
เฮ้ยหวัดดี
สวัสดีครับคุณโรเบิร์ตสกี้นะครับผมเอ่อเอกสารครับ
อ๋อโทษทีฉันลืมให้นายดูนะเพื่อน
ผู้โรเบิร์ตสกี้บอกว่าที่ชั้นหนึ่งห้องที่สองนะครับชั้นหนึ่งห้องที่สองโรเบิร์ตสกี้ดูจากหน้าตาเบื้องต้นแล้วโอ้จมูกใหญ่ๆคอยาวๆนี่ผมว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะในใบรายชื่อก็แจ้งมาด้วยว่าจะกลับเข้ามาเมื่อนี้แหละหนึ่งหนึ่งสี่หกห้าสองสองแปดเก้าเจ็ดสามศูนย์รหัสบัตรก็ถูกต้องโทรขึ้นไปสอบถามถึงห้องจักข่าวนะครับโรเบิร์ตรับนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย
สวัสดีฉันอัลเบิร์ตน้องชายฉันไม่อยู่บ้าน
น้องซ้ายบายูแสดงว่าอันนี้คือน้องซ้ายคุณใช่ไหมครับเนี่ยโรเบิร์ตสกี้เชิญครับถูกต้อง
เด้อ
Hi guy ฮิฮิเอ้าสวัสดีครับอันเอ้านี่คืออย่างนี้อากาศมันร้อนป่ะครับไม่เท่าไหร่คุณพี่ครับขอเอกสารแล้วก็ ไอ ดี card ด้วยครับไอไม่มีสักอย่างเลยไม่มีใครบอกไอว่าต้องใช้โอ้เอกสารก็ไม่มีเออแล้วคุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย you พูดอะไร I ไม่เข้าใจ What your name นะอ๋อ my name Michael อีฮีคุณไมเคิลนะครับ <laughs> มีฮีด้วยเอ๊ะนามสกุลอะไรครับเนี่ย First name Michael last name Jack แจ็คสันใช่ไหมครับมีฮีฮีด้วย Jack the Ripper โอ้ฆาตกรฮามึงเลยเออวันนี้คุณไมเคิลมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยวันนี้ไมเคิลซิมาร้องเพลงให้สูฟังฮิฮิอ๋อมาร้องเพลงเหรอครับเออแล้วตาอีกข้างไปไหนครับเนี่ย I เดินขึ้นกระไดมา I เดินมาดีๆเราก็มืนอียังบ่ฮู้โอ้โอ้ก็หูฝรั่งมีเข้ามามืนคือกัน I ก็เลยสะดุดหน่วยตาหล่นลงไปกิ่งปลอกปลกปลอกปลกลงท่อน้ำไหลไปเลยโอ้ยโอ้ยขอโทษจริงนะครับคุณไมเคิลผมให้คุณเข้าไปไม่ได้อีหลีนะครับผม ทั้งเอกสารทั้งหน่วยตามึงเอ้ยไปซะโชคดี
คุณไมเคิลครับขออนุญาตฮิฮิโบะ เออตัวอย่างเรียบร้อยแล้วขอไปพักกินตำหงจะข้าวเดี๋ยวมา
ครับไอครับ เจอ กูอาร์ตโนนะผมว่าผมเจอตัวที่พ่อใหญ่แม่คุยบอกนั่นแหละ <laughs> ที่บอกว่าแกมีตัวเดียวมีคนเยอะกว่าแกอีกอ๋อ สัตว์เลี้ยงยุคนี้เขาเป็นอย่างนี้กันเหรอครับเนี่ย
พ่อจ๋า หนูหิวแล้วจ้ะพ่อ
ป๊าป๊า หนูอยากกินของเน่า
คุณพ่อครับผมหิวมากเลยครับคุณพ่อ
ป๊าป๊า
ผมหิวมากเลยครับ
ผมหิวครับ
พ่อหิวมากเลย
หิวจังหิวจังเล หิว
เออคุณพ่อลูกสี่ใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ลูกๆใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวพ่อจัดการให้รอแป๊บหนึ่งพ่อกำลังตรวจเอกสารบนบ้านนี่พ่อมีของอร่อยเพียบเลยนะลูกนะ
ผมให้ไปไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยพอดีว่าเราห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในอาคารนะครับ
เข้าไม่ได้กันหรอ
เออใช่ครับไม่สามารถเอาเข้าในอาคารได้ครับพี่ขอโทษจริงๆนะครับ
ลูกๆผมหิวข้าวมากเลยอ่ะขอเข้าไปหน่อยได้เปล่า
<laughs> บ่ได้อีหลีครับไอ้ขอโทษได้หลายครับเชิญครับเชิญโดนยองบางได้เลยครับ
โอ้เต็มหน้าเลยนะครับเนี่ยยาย
เนี่ยดึงออกทีละโตสองโตสองโต
อืมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปจีกินสักตัวนะ
อ้าวเจ้ากินขี้ไก่เดือนแล้วบ่พี่ <laughs> Good afternoon ค่ะสวัสดีครับคุณเอ่อมีอาเอ่อ ไอ ดี card ครับมีอาอันนี้ค่ะ ไอ ดี ของฉันโทษทีฉันลืมให้น่ะโอเคคุณมีอามีตาประทับมานะครับบัตรก็ไม่หมดอายุอยู่ชั้นสามห้องหนึ่งเป็นคุณครูชั้นสามห้องหนึ่งคุณมีอาโอเคในใบรายชื่อก็แจ้งมาว่าจะกลับมานะครับคุณมีอาตรวจสอบรหัสบัตรสักหน่อย เจ็ด แปด เก้า ห้า หก สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถูกต้อง สวัสดีครับผมดรอัฟตันพูดอยู่ภรรยาของผมบ่อยู่บ้านนะครับเธอกลับมาแล้วเหรอโอเคน่าจะเป็นโทรจริงนะครับผมทุกอย่างก็ถูกต้องนะครับวันนี้เชิญครับยินดีต้อนรับกลับครับเชิญครับเชิญครับคุณมีอาเชิญครับ สวัสดีสุดหล่อของเจ๊ ฮิวอ่ะฮะรอบนี้มีฮิวด้วยเหรอเจ๊ <laughs> ยินดีต้อนรับกลับครับคุณมาการเลตนะครับผมไหนบัตรดูซิไม่หมดอายุนะครับในเอกสารบอกว่าอยู่ชั้นสองห้องที่สามนะครับ เดี๋ยวนะคุณมาการเลตผมก็ว่าแล้วเจ้าบ่มีขี้แมงวันบ่แมนบ่อ้าวโตปลอมนี่นี่มันโตปลอมนะนี่เจ๊ไปทำมาน่ะเพื่อเสริมเสน่ห์ยังไงแล้วนะให้เจ๊เข้าไปเถอะนะไม่ได้จริงๆครับคุณมาการเลเต้ครับผมผมไม่อนุญาตให้เข้าไปบ่ได้อีหลีครับ
เว้ยมันคือยากแท้
เจ๊ฮะกลายร่างซะแล้วล่ะโอ้ยตาสวดอีกแล้วแขวไอ้อีกแล้ว
จะให้เข้าไปดีๆหรือแลกด้วยชีวิตของแกกันนะไอ้หนุ่มอย่าให้ต้องมีน้ำโหนะเข้าใจไหม
ไม่ต้องมาคงมาคู่กันเลยครับ <laughs> จะมาตรงมาตายอะไรนี่ผมมีลูกพี่จัดไปลูกพี่
หวัดดีครับคุณมักโอ้โหตาสวดและแขวพ่อยา ทุกอย่างเรียบร้อย <laughs> ง่ายๆบ่ยาก Good afternoon ครับ
Good afternoon ครับคุณอานนท์ลืม ไอ ดี นะครับเนี่ยคุณอานนท์
อ๋อนี่ครับโทษทีผมลืมหยิบออกมา
ไอ ดี บัตรไม่หมดอายุนะครับชื่อก็อานนท์ถูกต้อง ในเอกสารบอกว่าอยู่ที่ชั้นสองห้องที่หนึ่ง อ่าคุณอานนท์พักกับคุณกอเรียภรรยาแต่ในเอกสารไม่ได้แจ้งไว้นะครับคุณอานนท์ว่าจะกลับมาเนี่ยเอ๊ะน่าสงสัยนะครับเนี่ย
ไม่มีรายชื่อผมอย่างนั้นเหรอครับสงสัยไอ้ยายแก่ผมลืมแจ้งคุณไว้แน่ๆเลยผมต้องรีบออกไปทำงานนะครับเลยไม่ได้แจ้งด้วยตัวผมเองยังไงฝากเอ่อเช็คดูอีกทีหรือไม่ก็โทรถามภรรยาผมก็ได้ครับ
อ๋อครับเอ่อยังไงก็ขออนุญาตโทรขึ้นข้างเทิงนะครับผม
สวัสดีผมอานนท์พูดอยู่ครับภรรยาผมไม่อยู่บ้านครับวันนี้ผมนอนสบายใจเลย
เออมีอาโนนข้างเทิงห้องแล้วนี่คืออะไรครับเนี่ยอานูนหรือเปล่าเรานะ <laughs> หน้าตาใช่ด้วยนะเนี่ยเนียนนะเนี่ยเราอะนี่คุณอานูนคุณเป็นตัวปลอมใช่ไหมครับไม่ต้องมาตั๋วผม
ผมเหรอตัวปลอม <laughs> โอ้ตลกเลยวะ
หัวเราะกบเกลื่อนนี่เนี่ยเราอะเอ๊ะไงหัวเราะกบเกลื่อนก็ไปซะเลยไป
อืมเรียบร้อยแล้วหนวดมันติดมือเฮาเลยว่างันเนี่ย <laughs> เฮาไปก่อนเด้อ อืมสวัสดีครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมตรวจสอบคุณมิวแมนแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ ดี card ก็มีตาปั๊มนะก็ยังไม่หมดอายุด้วยมิวแมนอยู่ชั้นสามห้องสองผมว่าผมให้เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวผมโทรขึ้นไปเช็คก่อนนะ ฮัลโหลสวัสดีครับผมฟรานซิสกำลังถือสายอยู่ครับผมไม่อยากรับแขกนะครับวันนี้ผมซีนอนดู Netflix เอ้าก็อยู่ข้างบนห้องแล้วนี่คือใครกันครับเนี่ยสองสามห้าห้าหกเก้าสี่หนึ่งแปดเก้าเก้าห้าก็ถูกต้องนะอ้าวชิบหายแล้วบัตรก็ถูกไว้ทุกคนแล้วตัวที่ผมปล่อยขึ้นไปมันตัวปลอมปะวะถ้าผมปล่อยเข้าไปมันจะเป็นการ confirm ว่าผมอะทำผิดแน่ๆหนึ่งตัวงั้นผมขออนุญาตครับขอโทษทีพี่จัดการครับเนื่องจากผมมีบนห้องแล้วผมต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมเลือกไปแล้วก่อนหน้านี้
เฮาตุบตับให้แล้วเด้อ
ครับไอ้ <laughs> ตุบตับ
จะหวัดดีจ้า
สวัสดีครับคุณกอเรีย ไอ ดี card ด้วยครับคุณกอเรีย
อ๋อนี่จ้าไอดีฉันลืมให้นะ
คุณกอเรียนะครับบัตรไม่หมดอายุแล้วก็มีตาประทับชัดเจนในเอกสารบอกว่าคุณกอเรียพักอยู่ที่ชั้นสองห้องหนึ่งแต่ในใบรายชื่อไม่ได้แจ้งไว้นะครับคุณกอเรียว่าจะกลับมาแต่ผมรู้สึกว่าผมโทรขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อเดี๋ยวนะผมโทรไปก่อนหน้านี้แล้วว่าคุณอานนท์รับไงแล้วบอกว่าภรรยาไม่อยู่บ้านนี่อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะครับตรวจสอบ ไอ ดี หกเก้าแปดห้า สองสองสามสี่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ไอ ดี ก็ถูกต้องนะครับเนี่ยผมไม่เข้าครับเชิญครับผมว่าใช่ตัวจริง เอ๊ะหวัดดีหรืออะไรก็ได้เออหวัดดีครับน้องอนัตชาตัวปลอมครับไม่ต้องคุยเยอะ
เอาหวัดดีน้องหนูได้มาเราตุบตับอย่า
ตุบตับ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 
เรียบร้อยตุบตับ <laughs> เข้าไปก่อนเด้อ
เสียงตีเจ้าเป็นแต่ย่านจะไร หวัดดีจ้าพนงหวัดดีครับคุณมาการเรเต้เอ้าลืมเอกสารนะครับเนี่ยอ๋อเอกสารเหรอนี่ไงเจ๊ลืมนะนี่เจ๊ก่อนหน้านี้มีคนปลอมเป็นเจ๊ด้วยนะมีคนปลอมเป็นเจ๊อย่างนั้นเหรอเจ๊เข้าใจได้คนมีเสน่ห์แบบเจ๊ใครๆก็อยากได้เป็นต้นแบบกันทั้งนั้นแหละและเธอล่ะอยากได้เจ๊ไปเป็นเมียป่า เออผมไม่เป็นไรครับคุณเจ๊ครับผม <laughs> เจ๊จะกินกูให้ได้สักวันหนึ่งอะ ไอ ดี card รหัสหนึ่งศูนย์สามสอง หก ปดศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเก้าศูนย์ ก็ถูกต้องนะเนี่ยในใบรายชื่อก็แจ้งไว้ว่าจะกลับมานี่นาน่าจะถูกต้องนะครับเอกสารถูกหมดเลยเยี่ยมยอดเลยจ้ะพ่อหนุ่มสุดหล่อของเจ๊โอเคเดี๋ยววันนี้เจ๊ขอขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะแต่อย่าลืมนะว่าสามารถไปที่ห้องเจ๊ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหมือนเซเว่นเลยนะ <laughs> เออครับเจ๊ครับเชิญครับเจ๊ครับ เจ๊จะเปิดตลอดเวลาผมก็คงบอกได้ไปหรอกครับเจ๊ โอ้ย เออ สี่สิบสองนี่หรือเปล่าที่ทุกคนบอกผมว่าเป็นคำตอบแรกใช่ไหมที่ผมเพิ่งเจอเลยเนี่ยนามบัตรสี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสอง ในนี้ก็สี่สิบสอง สี่สิบสองแล้วก็หนึ่งบวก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 หนึ่งโอ้โห นั่นไง
สี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสอง สี่สิบสองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ สี่สิบสองยังไงล่ะ
โอ้โหหน้าหมุนอุ้ยปุ้ยมาเลยนะพี่นะคุยไปดูเรื่องแบบนี้ก็เชิญครับ
หวัสดีครับโอ้ยเลขท้ายมาครับสี่สองของพูดอะไรครับโบ ได้ <laughs> เลขแล้วเขาก็ทำลายร่างกายเลยหน้าตาเป็นตาญาณครับโอเคเดี๋ยวเขาไปซื้อเลขก่อนเด้อ
ฝากซื้อเนเด้อสี่สองร้อยคุณร้อย สวัสดีโรแมนเองอ้าวสวัสดีครับคุณโรแมนเฮ้ยนามบัตรก็ถูกแล้วเนี่ยบีตาปั๊มเดี๋ยวเช็ครหัสอีกทีหนึ่งนะคุณโรแมนบอกว่าอยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งห้องหนึ่งคุณโรแมนอยู่กับภรรยาในใบรายชื่อก็แจ้งว่าคุณโรแมนจะกลับมานะครับเนี่ยเลขบัตร สี่แปดสามเก้า สองสี่ศูนย์ห้า เก้าหกแปดสี่ เฮ้ยถูกต้องเออแต่ผมสงสัยครับทำไมคุณโรแมนถึงเป็น เอฟ ซี ของอันแอนอรดีเหรอครับผมก็เพราะว่าในเพลงมีชื่อว่ายังไงเล่าฮะชื่อของคุณโรแมนเหรอครับแต่งตัวโรแมนหุ่นปานดาลาโกแต่งตัวโรแมนหุ่นปานดาลาโกเด้นะแต่งตัวโรแมน <laughs> อ๋อมีซื้ออีหลีตัวละครับโอ้ยสุดยอดเลยแฟนพันธ์แท้เลยตัวนี้แบบโอ้โหสัมพ่อติดเนาะ ว่าแต่เจ้าลืมหูซิปอีหลีบ่นี่ว่าไม่ได้ลืมลูกซิปหรอกแต่พอดีว่ามาลูกไม่ได้ซิปพังบ่ครับมันใหญ่เกินไปไงปานนั่นเลยบ่ครับผมโอ้เอาเอาเอาเซิร์นครับเซิร์นขอไอซีอนุบัติครับผมไปแต่ผมไม่ได้โทรขึ้นไปเช็คเลยนะตะกี้จุ้ย <laughs> อย่าก่อนนะ <laughs> จมูกชมพู่มาเลยโอ้โห ยังไงยังไงก็ไม่ใช่นะโอ้โหไปไงแอบไปถ่ายรูปมาด้วยนะในบัตรอะเอาไปไงโรเบิร์ตสกี้นะไปไงโอ้ยรับไม่ตัว <laughs> ถามจริง
ขำอะไรฮะมันตลกหรือยังไงหน้าของฉันเหรอ
เออสงสัยจะขำแรงเกินไปเออขอโทษครับพี่โรเบิร์ตสกี้ครับผมอย่าเฝ้าศูนย์นะครับไอ้อู้ตาสวดอีกแล้ว
นี่แกคิดว่าหน้านี้มันไม่เหมือนมนุษย์ตรงไหนดูแลรูปสิวะเหมือนกันเด้
พ่อใหญ่โรเบิร์ตเนี่ยไม่ได้จมูกแบบนี้จมูกแกใหญ่แต่ไม่ใช่ชมพู่
เอาเหรอให้ตายสิหยิบมาผิดอัน
หยิบผิดอันนี้ก็เชิญพี่โชคดีครับ โอเซ่เรียบร้อยแล้วเด้อโอ้ยหูดังไหมส้มพูด้วยบางไงเลย <laughs> ใช่พี่โอ้ยจะเนียนก็ไม่เนียนนะ สวัสดี Good afternoon จ้าสวัสดีครับคุณนชชาเอ้ยคุณนชชาครับเอกสารด้วยนะครับเนี่ยอ๋อโทษทีนี่หน้าเอกสารฉันคุณนชชามีตาปั๊มนะครับอยู่ที่ชั้นสองห้องสี่เนาะลูกสาวนี่กลับขึ้นไปแล้วนะครับผมน่าใจเข้าไปเรียบร้อยแล้วรหัสบัตรเจ็ดแปดเก้าหก ห้าสามหกหก ห้าสี่หนึ่งสามถูกต้องอืมบัตรก็ไม่หมดอายุนะเนี่ยในใบรายชื่อก็แจ้งมาด้วยว่าจะกลับมานะครับขอโทรขึ้นไปเช็คบนห้องก่อนนะครับสวัสดีใช่นาตาชาพูดอยู่ว่าไงพี่แม่ฉันเหรอแม่หนูไม่อยู่บ้านมีอะไรอีกเปล่าอ๋อโอเคครับน่าจะตัวจริงนะครับผมยินดีครับยินดีครับทุกอย่างถูกต้องครับตัวจริงตัวจริงผมว่าตัวจริงไม่น่าพลาดตอนนี้ไม่น่าพลาดข้อมูลเป๊ะข้อมูลเป๊ะเฮ้ยกลับมาเกือบหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ผิด พลาดที่ตัวไหนผมว่า แน่ๆเลยมิวแมนผมว่าผมพลาดมิวแมนจับได้แปดฆ่าคนบริสุทธิ์ไปหนึ่งแน่นอนปล่อยไปหนึ่งโอ้เอ้ยรักเอมิวแมนป่ะ เห็นไหมฟรานซิสจมูกผิดเหรอจำไม่ได้ว่าผมมองผิดยังไงนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะครับเปรียบเทียบตัวที่ผิดกับตัวที่ถูกผมพลาดที่จมูกว่าผมดูดีแล้วนะหลายคนอาจจะรู้สึกว่ากิตอนที่ผมทำตอนนั้นก็ได้โอเคครับเดี๋ยวพันนี้เขาจบที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า part หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ